สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หก เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หก เก้า หก เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ